เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ดีนะ
<laughs>
คือคนพูดถึงตั้งแต่ตอนหนึ่งฉากหนึ่งเลยว่าเปิดมาก็แซ่บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้เห็นว่าเออเรื่องราวก่อนหน้านั้นกว่าที่จะมาเป็นตอนหนึ่งฉากหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นและหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไง
เขาก็ว่าเรื่องฉับไวนะ มีคนแซวว่าเอ๊ะ
จะจบ
จะจบแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับตื่นเต้นดี
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราถ่ายไว้เยอะครับเราฉับไวได้ครับผมเอาให้เอาให้สนุกไว้ก่อนครับ
ใจเริงนะคะ
ก็สนุกค่ะ ตอนแรกก็หวั่นว่า เอ๊ะ จบวันแรกเราจะออกไปเดินบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีวันที่สองก็ออกไปเดินซื้อของ แล้วก็คนเข้ามาขอถ่ายรูปก็เลยถามว่าไม่เกลียดตรงนี้หรอ <laughs> เราก็บอกไม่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 ผ่านละคร
ตอนนี้โอเคแล้วนี่ครับหมดหน้า
ไม่แต่นี่
ทุเรียนแล้วนะ
แต่แต่หลังจากเนี้ย
ไม่มีทาง
ไปเดินไหนไม่ได้แล้วนะ พอเริ่มแบบตอนสองตอนสามเนี่ยเริ่มแบบ
เริ่มจะรุนแรง
ทวีความแรง
วันแรกได้ผู้ชายไป ตั้งสองคน
นำไปแล้วสองศูนย์
คือมีคนอินมากๆ บอกว่าใจเริงเนี่ยเล่นร้ายสมบทบาทมากรู้สึกยังไงคะ
ดีใจค่ะ แปลว่าประสบความสำเร็จนะคะ คือถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเล่นกักกักหรือว่าถ้าเล่นแล้วเราแบบทำไม่เต็มที่เนี่ย มันมันมันดูแบบ energy พลังงานมันไม่พอที่จะแบบพุ่งออกมาให้คนดูรู้สึกว่าดูแล้วติดละครอะฉะนั้นการที่เราจะเล่นอะไรเล่นอะไรออกมาใน character ไหนเนี่ยต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
เบลล่าคะมีแต่คนเห็นใจบอกว่าทำไมเชื่อคนง่ายทำไมถึงยอมให้เพื่อนหลอก
คือความจริงความจริงถ้าถ้าดูดีๆนะทีมอ่ะจะมีสายตาที่รู้ทุกอย่างเห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือคือเขาแค่แสดงออกในแบบของเขาอะค่ะ คือเขาไม่ใช่คนโง่เพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่คาดคิดว่าว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองมันจะมันจะเกิดขึ้นได้ว่าสามีจะมานอกใจเราได้ยังไงว่าเพื่อนเราจะมาหักหลังเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องบัวสายเผือก
ค่ะ
อีกแล้วเป็นไงบ้างคะ
เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้ดูฉลาด เพราะว่าน่าจะรู้ทันใจเลย แล้วก็จะได้จะได้แบบเออคือคือเป็นคนแบบวัยรุ่นนะเนาะเราก็แบบชอบชอบสอดส่องพฤติกรรมของชาวบ้านเราก็เลยจะ
อยู่หลังตามต้นไม้ แล้วก็ทำของหล่นตลอดเวลา
เออไปแอบแอบแอบสอดส่องตลอดเวลา
ผู้ชายสองคนโดนใจเริงกินไปวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ที่กินก็เพลินๆดีครับ พูดเล่นครับก็สนุกครับเดินเรื่องฉับไวตอนดูยังรู้สึกว่าโอ้โหทำไมตัดกันได้แบบตื่นเต้นไม่แทบไม่มีเวลาหายใจเลย สนุกครับดูเล่นเองดูเองยังก็สนุกเองด้วย ครับผม
ตอนนี้พี่พี่เลิกเนี่ยหลุดพ้นจากนรกแล้ว มาเป็นพี่
รับเต็มๆครับ
รับเต็มๆเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าผมว่าสำหรับตัวเธอนี่เขารับรับค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นการแต่งงานด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่มันฉับไวเร็ว แล้วก็ภายในสองตอนสามตอนนี้ก็คือว่า หย่ากันแล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องดราม่าเรื่องอะไรนี่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเยอะมากครับ
ก็คือล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้มันเราอยากถามว่ามันสะท้อนสังคมยังไงเพราะล่าสุดมีเพจนักจิตวิทยาเขาเอานิสัยของใจเริงไปวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมการเลี้ยงลูกของพ่อแม่
ใครชื่อใจเริงคะ
หนูด้วยแหละฮะ
ก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันสะท้อนสังคมยังไงสังคมได้อะไร
คือจริงๆเจนนี่ว่าละครเรื่องนี้เป็น realistic เพราะฉะนั้นการที่แต่ละเอ่อตัวละครแต่ละตัวในละครเรื่องนี้ สะท้อนถึงชีวิตมนุษย์จริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆอันนี้ว่ามนุษย์มันมันไม่ใช่ขาวมันไม่ใช่ดำแต่มันมันมันเป็นสีเทาแต่ว่าตัวใจเริงเองเนี่ย อาจจะมีมากกว่าสีเทานิดนึงคืออาจจะเทาเข้มขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้เวลาเวลาเวลา on air ออกมาค่ะก็ คนดูจะนี่ว่าสามารถที่จะแยกแยะได้ว่า อะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่อะไรคือดีอะไรคือไม่ดีแต่เป็นเพียงแค่ว่าตัวอย่างบางอันที่ใจเริงเล่นเนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเสมือนว่าเตือนใจว่าเออถ้าเกิดว่าใจเริงทำแบบนี้เขาก็จะได้รับผล ตอบรับในแบบไหนต้องติดตามต่อไปค่ะ
ในวันพฤหัสอันนี้จอนพรุ่งนี้นะคะวันพฤหัสเราจะได้เห็นอะไรบ้างก็คือวันพฤหัสจะเป็นฉากแต่งงานที่เจนนี่ไปล้มแล้วก็สองคนนี้หย่ากันอะไรเงี้ย ให้เราเล่าว่าจะได้เห็นความแซ่บอะไรบ้างในวันพฤหัส
เห็นไหมเยอะมากเลยอ่ะ
น่าแซ่บ
ใช่ คือ
คือ
ต้องบอกก่อนว่าวันพฤหัสเนี่ยเนื้อหาแน่นมาก ตั้งแต่
ใช่
อ่ะเราแต่งงานกันซะแล้ว
แต่งงาน
ครับ
นี่ก็เลิกกันแล้ว นี่จะเข้ามาอยู่บ้านหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราเดินเรื่องกันเร็วมาก ฉะนั้นก็คือห้ามพลาดสักตอนเลยอะ
นี่แต่งงานกันวันเดียวนะเจนนี่กับหลุยแต่งงานแต่งงานวันเดียวปั๊บ
ใช่
แล้วก็หย่าเลย
หย่าเลยค่ะอืม ก็
จะเห็นนี่ไง
พรุ่งนี้จริงๆมันเยอะมากเลยนะ
วันพฤหัส
ฉากแต่งงานนะคะที่ใจเริงเข้ามาแล้วอยู่ดีๆก็เป็นลมลมตึ้งเข้าไป
เป็นลมล้ม คือสร้างสถานการณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะฝากละคร
ค่ะก็ ฝากละครเรื่องเพลิงบุญไว้ด้วยละกันนะคะรับรองค่ะว่ายิ่งดูเนี่ยเนื้อหาก็จะมีแต่เนื้อหาที่เข้มข้นเรื่องเอ่อเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ไม่รู้จะบอกว่าอะไรน่าดูมันน่าดูหมดอะ
เดี๋ยวขอเชิญ
มันแรงอ่ะ
มันดูได้ว่า
อืมจำไม่ได้อ่ะ ก็สวัสดีค่ะ
เหมือนฟิว เนี่ย รู้ว่า ถามอะไรวะเออถามเลย
วันแม่ใช่ปะคะ
อะไรวะ
ยังพี่อ่านก็ได้เนาะ
อ้าวยังไงคะ
อ๋อเมีย
ใช่ค่ะ
พี่เอกพี่เอกมาเลย ห้าสี่สามสองครับ
ความประทับใจอะครับ
ค่ะก็สำหรับความประทับใจที่มีต่อคุณแม่นะคะด้วยความที่เบลเป็นลูกคนเดียวเบลก็จะสนิทกับคุณแม่มากเวลาเออมีเรื่องอะไรเบลก็จะเล่าให้คุณแม่ฟังทุกอย่างแล้วคุณแม่เป็นคนที่เหมือน สอนเบลให้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่าง <laughs> ได้อย่างดีและมีความสุขอะค่ะคือคุณแม่ค่อนข้างใจกว้างแล้วก็รับฟังปัญหาได้ทุกเรื่องฉะนั้นคือ เออคุณแม่ก็สอนตลอดว่าแบบยังไงคือเราต้องเราต้อง ด้วยความเป็นลูกคนเดียวอะเราจะต้อง เออแข็งแรง <laughs> แข็งแรงแล้วก็อยู่ให้ได้แม้ว่าจะไม่มีท่านแม้ว่าจะแบบเราจะมีความผูกพันกับครอบครัวมากแค่ไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเออสักวันหนึ่งท่านก็ต้องจากไปนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือสอนแบบสอนสัจธรรมสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เราแบบเออเบลเบลรู้สึกว่าเบลค่อนข้างโตมาใน คำสอนที่ดีอะค่ะแล้วก็เข้าใจโลกเข้าใจผู้คนจริงๆค่ะ
เป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
ก็ ความจริงเป็นห่วงเรื่องเดียวก็คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะค่ะแล้วก็ก็แอบมีแบบเป็นห่วงกลัวคุณแม่จะเหงาเพราะว่าคุณพ่อก็เออเพิ่งจากไปไม่นานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ก็มีกิจกรรมให้ทำและมีน้องหมามาให้เลี้ยงค่ะให้แบบคุณแม่ได้มีความสดใสในบ้านค่ะ
แล้วใกล้วันแม่แล้วถ้าบอกรักคุณแม่
ความจริงกับคุณแม่คือบอกรักกันบ่อยมากก่อนนอนก็ต้องหอมแก้มแล้วก็ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็จะแบบอวยพรก่อนออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราค่อนข้างผูกพันกันมากๆอยู่แล้วเหมือนเป็นเหมือนเป็นเออส่วนหนึ่งของกันและกันนะคะก็ด้วยด้วยโอกาสวันแม่แล้วกันนะคะก็ความจริงรักแม่ทุกๆวันรักแม่มากๆรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว
ที่เสร็จแล้วอีกครับ
ขอบคุณครับ
ไปตัดอีกอันแรกแล้วกันเนาะอีกอันที่งง
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ
เขาจะเริ่มยังวะ ไปดูไหมเขาจะเริ่มยังวะ เอ้ยไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์ใหม่นะ